ก็สวัสดีครับก็มาต่อกันที่ EP 2นะครับเจ้าKUBOTA KX033นะล้มต้น อะไรวะ ขี้เหล็กนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็หลังจากที่เราขุดมา1 EP เต็มๆนะแม่เจ้าก็ยังไม่ออกนะครับนี่ก็ยังขุดต่อไปนะครับดูที่ว่ามันจะออกหรือเปล่า นะส่วนตัวผมมองว่าถ้าไปขุดอีกฝั่งหนึ่งน่าจะออกแล้วนะแต่ว่ามันใช้เวลาในการเวียนแมคโครไปทางนู้นค่อนข้างที่จะนานซะเหลือเกิน นะก็ขุดจากนี้นะแล้วก็ผลักทีละซีกก็ได้นะ ไม่ยอมครับ นะเขาบอกว่าแกไม่ยอมนะถ้ามันไม่ออกนั้นต้องให้ออกนะครับ แล้วต้นไม้ไม่ออก ถ้าต้นไม้ไม่ออกนะก็อาจจะได้ออกนะครับ นะก็ใคร สนใจ แมคโครเล็กนะก็ติดต่อKUBOTAสุราษฎร์ได้นะ นะบริการดีดีจริงๆซะเหลือเกินนะบริการโคตรดีกันเลยทีเดียวเชียวนะจระบีไม่แถมกูสักป๋องเลยนั่นเนี่ย นะก็คลายเครียดนะอย่าดราม่านะ ถ้าได้ก็ดีนะ นะก็แปลกเหมือนกันนะว่าเราเนี่ยออกเจ้า3ตัน 3.3 ตันมานะแหมคนรอบข้างมาถึงบอกทำไมไม่เอา5ตันนะ คือแม่เจ้ามันแพงนะตัว5ตันเนี่ย <coughs> เราออกตัวเล็กนะเขาบอกว่าทำไมไม่เอาตัวใหญ่พอเราออกตัวใหญ่นะบางคนก็บอกว่าทำไมไม่เอาตัวเล็กนะคืออะไรครับเนี่ยนะ ก็ อย่าไปฟังคนอื่นมากนะก็ฟัง ดูงานของเรานะว่าเราใช้งานแบบไหนนะ ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันก็พอแล้วนะขนาด 3.3 ตันนะประหยัดน้ำมันประหยัดค่า service maintenance อะไรต่างๆเนี่ย ส่วนตัวเราก็ไม่ได้รับจ้างงานใหญ่อะไรมากมายขนาดนั้น หน้าตัวเล็กก็เพียงพอต่อการใช้งานใช่แล้ว นะ เนี่ยพอเราออก3ตันเนี่ยเขาเชียร์ให้เอา5ตันนะแม่เจ้าผ่อนไม่ไหวนะ5ตันเนี่ยมึง 1.7 ล้านกันเลยทีเดียวเชียวนะรวมผ่อนด้วย 1.8 ล้าน 1.9 ล้าน 2 ล้านไปเลย นะ ไอ้ตัวนี้มัน ยังพอนะมันยังพอผ่อนไหวนะ 1.3 ล้านกว่าๆเนี่ยมันพอผ่อนไหวนะ งานก็มีนะงาน รถขุดเล็กเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีงานนะ แต่ส่วนตัวเราก็ไม่ได้ไปหวังกับงานจ้างอะไรมากมายนะเพราะในหัวเนี่ยแก เน้นนะ เน้นงานเองซะเยอะนะครับ งานจ้างเนี่ยค่อยว่ากันนะครับ นี่แต่ตอนนี้ก็ขุดไปเกือบ จะจมงวงแล้วนะก็ยังไม่ออกเลยนะมันเหนียวจริงๆนะต้นขี้เหล็กเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่เหนียวกันเลยทีเดียวเชียวนะ เหนียวกันมาตั้งแต่ EP แรกแล้วนะ EP 2ก็ยังไม่ออกนะ นี่กูจะหมดดินแล้วนะเนี่ยกูจะถึงแกนกลางรากแก้วแล้วนะ รากฝอยอะไรเนี่ยตัดออกมาแล้วนะยังไม่ออกนะ เหนียวซะเหลือเกิน เอามาดูที่ว่า EP 2เนี่ยจะได้ ขุดออกหรือเปล่า มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะ ดูปองนะครับ ถ้าไปขุดอีกฝั่งนึงเนี่ยน่าจะออกแล้วนั่นเนี่ย นะครับ โอ้โหมดแดงกัดกูอีกโอ้โหมดก็เยอะซะเหลือเกิน นะก็ขอบคุณนะคุณติดตามนะ6,800 กว่าคนแล้วมั้ง นะก็ นะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะ ที่ติดตามช่องเล็กๆช่องโนเนมแบบนี้นะ อะไรโชเฟอร์ นะโชเฟอร์เดี๋ยว ตอนนี้คนขับเริ่มหงุดหงิดแล้วนะว่าทำไมไม่ออกสักทีนะ
ข้างบนไม่ได้เหรอ
ผลักแล้วนะผลักข้างบนมันก็หักใส่หัวสิ มันมีรากใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะซะ
ขุดด้านนี้
นะคนติดตามเยอะแยะมากมายนะก็ขอขอบคุณนะแต่คนติดตาม 6,000 นะแม่เจ้าคนดู100 กว่าคนนะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนะก็ดูช่วยกันดูหน่อยนะดูสัก30 นาทีแล้วก็ไปก็ได้ นะให้วิวมันขึ้นนะพอได้มีงบประมาณในการ ทำคลิปนะ นี่ครับกลางครับเขาใช้วิธีกลางนะกลางไป
กลางเพื่อไปไหน
ขูด ก็โชเฟอร์หนุ่มน่าจะถึงค่ำนะครับก็วันนี้ก็อาจจะไม่เห็นโชเฟอร์หนุ่มขับนะครับ เพราะมันไปซอกแซกอยู่นะครับ เนี่ยขุดจะ จมงวงแล้วนะยังไม่ออกเลยนะ มันเป็นยังได้นะ โชเฟอร์ไปบอกก็ดีว่าขุดยังไง
นั่นขุดที่เฉียดต้นลงมาเลย
<laughs> ขุดเกียร์ต้นไปบอกดิไป นะบอกว่านายหัวมาแล้วนะเนี่ยเราจะให้โชเฟอร์เป็นนายหัวแทน เป็นนายหัวจำเป็น1 วันนะ นะก็ใครสนใจนะรถขุดขนาดเล็กนะก็ไปหาซื้อกันได้ตามร้านทั่วไปนะครับ
ทั่วไป ร้านชำขายเหรอคะเซเว่นขายไหมคะ
นะ ซื้อยี่ห้อไหนก็เรื่องของคุณนะไปซื้อได้เลย นะแต่ถ้าขับแมคโครเป็นนะแล้วก็ นะ อยู่พื้นที่ใกล้ๆนะครับก็ทักกันมาได้นะเรากำลังหาคนขับแมคโครอยู่นะ แม่งหาคนขับแต่ไม่มีงานเนี่ย นะเดี๋ยวโชเฟอร์จะเป็นคนติดต่องานเองนะก็ไอ้รถเล็กแบบนี้นะเขาคิดชั่วโมงละ1,000นะ ชั่วโมงละ1,000ใช่ไหมโชเฟอร์
อืม
นะชั่วโมงละ1,000นะแล้วแต่หน้างานด้วยนะคุณจะคิดเป็นชั่วโมงหรือคุณคิดแบบเหมานะก็แล้วแต่ นะครับ ก็สนใจงานก็ติดต่อได้นะแมคโครเล็กนะ0847อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะครับ <laughs> พื้นที่ใกล้เคียงนะก็สามารถติดต่อได้นะนี่คือรถแมคโครนายหัวนะ เราจะทำงานจ้างแล้วนะเพราะว่าถ้าไม่ทำจ้างเนี่ย น่าจะผ่อนไม่ไหวนะ
เขาก็เก็บ
ใจเย็นนะโชเฟอร์ ต้องมีประสบการณ์นะคนขับเนี่ยต้องมีประสบการณ์ในการขับรถแมคโครยาวนานกว่า กี่ปีก็เรื่องของคุณก็แล้วกันนะก็ให้เขาให้ขับชับๆก็แล้วกัน นะ
รากหนูให้นี่แหละ รากอยู่บนนะ
ฝั่งนู้นไม่ได้ตัดรากเลยมันจะลงได้ยังไงครับเนี่ย อาจจะเอาจะผลักมาทางนี้หรือเปล่าเนี่ย เราก็ทำการขุดนะแปลงนี่ขุดกัน 2-3 วันแล้วนะขุดก็ยังไม่เสร็จนะเพราะเราขุดไม่เป็นนะ ถ้าขุดคนขุดเป็นเนี่ยก็ไม่กี่วันก็เสร็จนะ
ยังไงบ้างจำไม่
นะตอนนี้ฟรีล้อเล่นอยู่
นี่มันติดเลย
อ้าวเหี้ยแล้วครับรถติด
แล้วข้างนี้ทีนี้
เนี่ยไม่รู้เป็นไงมันติดดินมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่ดินเหนียวนะแต่มันปั่นไม่ค่อยออกนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะ หรือว่าดินมันเข้าไปซุกอยู่ใน roller ลูกกลิ้งอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่ง เอาแล้วครับตอนนี้เอาจริงแล้วนะว่าดูว่ามันจะล้มไม่ล้มนะ EP นี้ คนขับน่าจะ <laughs> คนขับบอกว่าเหนื่อยซะเหลือเกินนะ
กันอยู่
จะไม่เหนื่อยบ้าง <laughs> แกเพิ่งตัดหญ้ามาเสร็จแล้วเนี่ย ให้แกมาขับไมโครต่อนะ
ก็เราเอาข้างหลังกันมา
ไปตัดหลังวัดครับ
จะรอรู้ว่ามาในข้างหลังกัน
ไม่โครล้อรั่วนะก็ บ้าบอนะมันไม่รั่วนะมันเป็นแทร็กเหล็กนะครับ เนี่ยมืออาชีพก็ต้องขับแบบนี้นะ นะ เตรียมตัวที่จะเคลียร์พื้นที่นะเพื่อที่จะผลัก เอาละครับทีนี้เอาจริงแล้วนะว่ามันดูที่มันจะล้มหรือเปล่ามันก็ยังไม่ล้มนะ มันเป็นยังไง
ต้องไปชักอันนั้นไปก้อนอันเล็กกัน
ผมมองว่าลากอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามแมคโครเนี่ยไม่ได้ดัดได้ทำการตัดทีนะ
ชักอันเล็กไปก้อน
ไหนแมคโครว่ามาแล้วกันนะ
ดันว่าพูดไปเลย เพราะว่า
แหม มันเหนียวซะเหลือเกินนะ
ชักอันเล็กไปก้อน ร้อยเส้นกันเด็ก ชักอะไรก็หน้าลบก้อน
มึงต้องไปขุดอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงรากมันค้ำอยู่ ฝั่งนี้ขุดจะหมดแล้วนี่ หน้า EP นี้น่าจะไม่ได้ล้มนะน่าไม่ได้ล้มอีกแล้วเช่นเคยนะ มันจะเหนียวอะไรขนาดนี้นะแม่เจ้า โชเฟอร์คุมเองเลยนั่นเนี่ย ยับเหนื่อย คนขับเหนื่อยแล้ว
นั่นเลย
ฝั่งนู้นไม่ได้กุดมารักมันเยอะฝั่งนู้น
ไม่มันรายเยอะแล้วนี่
ถ้าคุณข้างหลังก็ได้ดีเยอะ
เดี๋ยวพูดตรงนี้ก่อน
ข้างหลังก็นะ
มันไม่ <laughs> มันเหนียวเลย
ไม่ครับมันเดินไปไม่ได้มันเลย
ใช่คุณข้างหลังอะไรพักได้เลย
เนี่ยเดี๋ยวผมพูดนานี้ก่อน
หาได้คุณข้างหลังอะไรคุณเห็นคุณลองได้แล้วท่านนี้กันแน่
นี่ไม่ใช่จ่ายกาครับมัน
ที่พี่อยู่ไหนกันนี่
อยู่ไอ้
โอเค คลิปนี้ประมาณนี้เลยกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ EP นี้ไม่ลงนะแล้วเจอคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม